แนะนำ การใช้งานเครื่องนะครับ โม่น้ำแข็งสแตนเลสนะครับหนึ่งกั๊กมอเตอร์สองแรงนะครับ ตัวนี้เป็นงานสแตนเลสทั้งตัวนะครับ จะส่งถึงโรงน้ำแข็ง เอ ซี ไอ นะครับอำเภอบ้านตากจังหวัดตากนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่สองนะครับ เอ่อตัวแรกเอ่อสั่งสองกั๊กมอเตอร์สามแรงไปแล้วนะครับ เอ่อไม่พอต้องต้องเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับ ไว้สำหรับต้อนรับปีใหม่ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่จะถึงนี้นะครับ การดูแลรักษาก็เพียงแค่ใส่จระบีนะครับ ทุกๆ สามสิบ วัน หรือว่าทุกๆหนึ่งเดือน เงินเดือนคนงานออกเมื่อไหร่ก็แกะเลยครับ แล้วก็ใส่จระบีแล้วก็ปิดไว้เหมือนเดิมนะครับ มีสองตัวนะครับ มีตุ๊กตาสองตัวซ้ายขวานะครับ ตุ๊กตานี่มีอะไหล่ดูแลหลังการขายนะครับ อะไหล่หลังการขายดูแลเฉพาะเครื่องที่ซื้อจากทางร้านนะครับ ไม่ไม่ไม่รับดูแลงานนอกนะครับ โอเค อ่า มอเตอร์ มอเตอร์สองแรงนะครับ อ่า เครื่องก็อาจจะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้เตรียมจัดส่ง อ่า เสียบต่อไฟได้เลย คนต่อเป็นเบรกเกอร์นะครับ แต่ว่าผมที่ผมทำให้นี่คือ ให้ดูเฉยๆว่ามอเตอร์ใช้งานได้เป็นปกตินะครับ นี่ครับ มอเตอร์หมุนไฟใส่เดินเครื่อง โอเคนะครับ แบบนี้เลยนะครับ อ่า แล้วก็ภายในจะเป็นแบบนี้นะครับ เอ่อ ฟันคู่คือฟันด้านหน้าด้านหลังนะครับ อันนี้คือเน้นละเอียดนะครับ อ่า ถ้า มีฟันด้านหน้าด้านเดียวคือเน้นหยาบนะครับ อันนี้ตัวอาร์คตัวเชื่อมอะไรผมผมไม่ให้ล้างออกนะครับ ผมให้เป็นแบบนี้ไปเลย เพราะว่าเวลาไปถึงลูกค้าลูกค้าก็จะได้รู้ว่าเครื่องที่เราส่งไปนั้นอ่ะเป็นเครื่องใหม่จริงๆ ยังไม่ผ่านการใช้งานนะครับ ก็เวลาใช้งานก็ใช้น้ำแข็งกั๊กครับ ตีทิ้งสองกั๊กนะครับ คือคือตีรอบแรกแล้วก็เอามาตีอีกครั้งหนึ่งแล้วเอากั๊กที่สองใส่ตี เพราะฉะนั้นกั๊กที่สองนี่ก็จะไม่ใหม่ใหม่เลี่ยมเลยนะครับ เพราะฉะนั้น จะได้เข้าใจตรงกันว่าทำไมถึงไม่ล้างนะครับ มันมีเหตุผลอยู่ นะจะได้ไม่ต้องสงสัยว่าเป็นเครื่องใหม่หรือเครื่องมือสองนะครับ ติดขัดตรงไหนโทรมาสอบถามนะครับ เบอร์โทรผมอยู่ด้านหน้าครับ มีสินค้าพร้อมส่งตลอดนะครับ